ในที่สุดช่องของบาคุรินก็เปิด Membership ได้แล้วว้าวมีทั้งหมด 3 ระดับนั่นก็คือ ระดับคนบาปสิทธิพิเศษจะมีป้ายห้อยชื่อสุดน่ารัก ชื่อสีเขียวมองง่ายสุดๆเวลาไลฟ์และอีโมจิเอาไว้ใช้ใน live stream ที่รอปลดล็อกมากมาย รวมถึง Discord Membership ด้วยนะอะอะไรนะ มีแค่นี้เองเหรอ ใช่ เพราะถ้าคุณอยากได้คอนเทนต์ที่เสี่ยวซ่าซ่าแบบจัดเต็มแล้วแล้วก็สมัครผู้คลั่งรักเลยสิคะ คุณจะได้รับคอนเทนต์ที่ปกติแล้วรินจะลงแค่ใน Patreon เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ Fansly ย้อนหลังทั้งหมด art ประจำเดือน รวมถึง ASMR Roleplay แบบ 18 บวกเต็มเนื้อเรื่อง ก็จะอยู่ในระดับผู้คลั่งรักนี่แหละค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะ Exclusive มากกว่านั้นแล้วแล้วก็สมัครผู้ลุ่มหลงจนตาเหลือกเลยสิคะ สิ่งที่ได้น่ะจะเหมือนกับระดับผู้คลั่งรักเลย แต่ว่าเป็นแบบ uncensor นะ <laughs> แน่นอนค่ะว่าเสียวถึงพริกถึงขิงมากกว่า และบาคุรินจะรักคุณมากมาก ไม่สมัครไม่ได้แล้วไหมนะ มาเป็นคนบาปไปด้วยกันนะคะ Let's go.